ไม้ตัวนี้นะครับ ไม้ใหม่ที่มาลองก็เป็น แปดสิบ Speed นะครับ ตบได้วางได้อยู่ ก็จะเป็นไม้ สี่ ยู ที่ถือว่าหน้าไม้เบานะครับ แล้วก็แกว่งง่าย เวลาแบบ จะกระแทกอะไรอย่างเงี้ยมีน้ำหนัก รับดาดตบมาแล้วนะครับ ไม้ตัวนี้ก็คือ สามารถทำได้ดีทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นรับดาดตบนะครับ แต่ว่าสเปคเนี้ยขอเป็นคนที่เล่นแบดบ่อยๆละกัน เพราะว่าไม้ สี่ ยู แล้วก็สเปคก้านกลางแขนมีน้ำหนักอะไรประมาณนี้มันค่อนข้างที่จะใช้กล้ามเนื้อเยอะนะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นมือใหม่อะไรอย่างเงี้ย อาจจะบาดเจ็บได้ แล้วก็มีกล้ามเนื้อแล้ว ผมว่าไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่ถือว่าดีมากเลย แล้วก็สีสันผมชอบมาก หน้าตาเหมือนไม้ราคาห้าหกพันของไม้แบรนด์นะครับ เอ็นที่ขึ้นมา standard ก็ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าปอนด์นะครับถือเอ็นเดิมเดิมของมันก็สามารถตีได้แล้วครับ ไม้นี้ถือว่าแนะนำเลยครับสำหรับคนที่เป็นนักกีฬาหรือว่ามือกลางทั่วไปที่ต้องการไม้ที่มีน้ำหนักแล้วก็ได้ทั้งรุกและรับนะ ราคาไม่แพงก็แนะนำไม้ตัวนี้เลยนะครับ